คุณบริเวณ เท้า
ก็จะทำเป็นรั้วสแตนเลสอย่างดี
ชมการแสดงครับลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
นะไม่เป็นสนิมไม่ต้องทาสีเพราะสีของสแตนเลสนี่จะสดใสทำให้มณฑปนี่แลสวยงามอลังการต้องใช้งบประมาณเยอะก็ขอเชิญชวนบอกบุญไปยังบรรดาสาธุชนที่จะเป็นเจ้าภาพรั้วสแตนเลสนะ ไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าว่าที่กุฏิโดยตรงเลยนะถวายกับมือหลวงพ่อท่านเจ้าวัดโดยตรงเลยครับให้มาประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่งานจะเลิกไปแล้วนะเราก็มา เป็นเจ้าภาพรั้วกันได้ที่กุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวัดได้ทุกวันนะได้ทุกวันพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวัดก็อยู่
มีเสียงปรบมือนะครับ
รองรับในทางศรัทธาของบรรดาสาธุชนทุกท่านทุกคนอยู่นะครับ ขออนุโมทนาล่วงหน้าด้วยนะทำให้แลสวยงามขึ้นไปอีกนะมณฑปวันนี้หลังจากที่ ได้รับในการศรัทธาของ ร่วมกันบริจาคทำรั้วเอาเชิญเลยนะครับนะ จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนจะติดพุ่มมาป่าก็เชิญเลยจ้ะนะแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ศรัทธาเอาหยิบก้ามาป่าเลย20 30 100 200เอาใส่ตู้เลยจ้ะจะดอกไม้ธูปเทียนทองก็ใส่ตู้นะบอกเจ้าหน้าที่คณะกรรมการกรรมการจุด
ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
ท่าน
โอ้โห บางช่วงบางตอนต้องหยุด งานที่ได้